เราไปตรงโน้นไปถ่ายวิวแล้วพอดีพระอาทิตย์ตกพอดี
พี่โอหุ่นพร้อมกว่าพี่อีฟอีกอะ
ใช่โอตัวเล็กกว่าพี่
เอลพี่เล็ก
เท้า
แอลคือ
ตอน
อืม
เมื่อกี้นี้ตอนที่ ถ่ายรูปกันอะถ่ายรูปเท้าอะโอ้
พี่เอฟหนักเท่าไหร่
พี่อีฟหนัก50จะ60แล้วมั้ง
เหรอ
57 58แล้วตอนเนี้ย น่าจะลงมา57 58
เอ้าทานกัน
แสดงว่าผมหนักกว่าพี่
อ๋อแต่ว่าพี่อีฟเป็นหุ่นผู้หญิงไง
ผู้หญิงกับผู้ชายน้ำหนักไม่เหมือนกัน
เออผู้ชายมันเหมือนกัน
พี่โอหนักเท่าไหร่
59
น่าจะพอๆกันแหละ
เออ
แสดงพี่อีฟบวม
แต่ว่าพี่อีฟเมื่อก่อนหนัก51 52นะโอ้
โอ้ยเมื่อก่อนผมหนักไอ้40 45 46เองเมื่อก่อนนี่
นี่ครับพี่อีฟ
เอาจริงๆผมตัวเล็กจริงเมื่อก่อนนี่
ไหนไอโฟน13จำได้ไหมไอโฟน13
ฟังเสียงวิ่งในไล
อันนี้จิ้งหรีดไอ้นั้นไอ้จักรจันทร์แน่นอนใช่ไหม
ยางมันหมู
มันยางมันงู
ทางออก600 เมตร
เก็บเห็ดไหม
มาไหนอ่ะ
ในป่าไง
เก็บเห็ดต้มเห็ด
โดนจับอีกค่ะ
โดนจับ
เออรักของป่า
เออ
อุทยานอ่ะเนาะ
กินอ้อยไหม
ผมว่าสัตว์มงคลนี่คือมันไม่ใช่ของอุทยาน
ไม่ใช่อุทยานเหรอ
หิวเหรอ
ฮะ
หิวเหรอ
เป็นส่วนตัวของบุคคล
ไม่หิว
พี่ฮะพี่ฮะ จะได้หิวอ้อย
นะเนี่ย
นี่
อ้อยบอกว่าอ้อย
สัตว์มรกตคือของส่วนบุคคล
ใช่เป็นของชุมชน
ใครบอก
ของชุมชนใช่
ใช่ไหม ไม่แต่หนูเห็นเขาใส่ชุดอุทยานนะ
แต่เขาแต่ที่นะแต่ดูในนั้นเขาบอกเป็น ของส่วนบุคคล
ไม่น่าใช่นะ
เออหนูก็ว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันใส่
ของธรรมชาติเกิดขึ้นธรรมชาติเป็นของคนคนไม่ได้หรอก
ก็นั่นแหละ
ของกรมอุทยานแห่งชาติเลย
หรือว่าของเจ้าของอะตอนแรกมันเป็น ไม่มีใครรู้ เราก็มาเจอแต่น่าจะมีแต่มันนานแล้วอะพี่
โอ้นานแล้วล่ะ
นานแล้วเกิดขึ้นมาก็บอกให้ไปอ่านก็ไม่ไปอ่านกัน
เออ มานั่งมายืนเถียงอย่างเงี้ย
เออมันเถียงกันอยู่ได้
มาเพื่อว่าเขารู้ว่าเขามาจริงๆไม่ได้มาแบบว่าเพื่อรู้ข้อมูลเลย
อืม อยากเห็นเฉยๆแต่ไม่อยากรู้เลยว่าคืออะไร
เออ เออ
รู้จังเลยเสื้อผ้า มันจะเป็นหมื่นแล้ว
อืม
แต่ระยะ
เนี่ยบอกว่าต้นเตยก็ว่า เตยยักษ์เนี่ย
มันไม่ลานเลยเนาะ ไม่กว้างๆออกมา ดูต้น
อ้าย
จุกหรืออะไร
ชาขา
เดินเร็วเกินไปเหรอ
อือฮึ ไม่ใช่เร็วไปหรอกมันถ้าเกิดเดินนานๆมันจะชา
อ๋อ นี่พี่โอเดินไปกลับ2 โลเลยนะเนี่ย
ใช่ มันเดินได้แต่มันถ้าเดินนานๆมันจะเริ่มชาชา
ไปเดินไปก่อน
ฮะ อะไรพี่
มีดอกจากชายหาดไม่ดูเลยอยู่ข้างหลังนู่น
อ๋อเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ดอกอะไรต้นอะไรไม่รู้มันมีดอก
อ๋อยต้นตาล ใช่ไหม
เล็บมือนาง
ไงเป็นไงไหนเปลี่ยนชื่อต้นไม้กู
อืม
เปลี่ยนชื่อต้นไม้กูทุกชนิดแล้วไอ้ใดบอก
เดี๋ยวปลูกต้นไม้
เอาสวิงมา
โอ้ย
แล้วก็ถมที่
โอ้ตรงดิ่งเลย
โอ้ยมันตรงจริงนะพี่โอนะ
เออตรงตรงมากแหละ
มันแย่งออกไปหานั้นนะโอ้
ยางมันหมู
มันแย่งออกไปหานั้นแน่เลยเนาะหาแสง
ใช่
มันต้องโตแข่งไปหาแสงไง
เอ้ย
แต่ตอนนี้ก็ยังตามต้น
เพราะมันต้องให้หาเห็นให้เห็นแสงเพราะฉะนั้นอย่างต้อง
ตรงมาก
ต้นตะขาบอะต้นตะขาบ
ตะขาบเลยอ่ะ
มันตะขาบสวย แล้วไปก็ นี่เลยค่ะ
มันใหญ่ก็จริงแต่ว่าเรามันมีทางนี้ด้วยไงเราก็เลยมองว่ามันใหญ่ที่หอ ไหนตัดอ้อยมาลูก
อืม
ไอ้คอแลนไหน
คอแลนคืออะไรอ่ะ
คอแลนไปเผาป่าไงเผา
อ๋อ
ข้าวหลาม
ไล่สดไล่สด YouTube ผ่านกดผู้ติดตาม1,000 คนแล้วนั่นนี่
อะไร
แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิป
เดี๋ยวเองได้เงินแล้วนะ
โอ้ยยากพี่มันต้อง
มันต้องต่อเนื่องด้วยใช่ไหม
คน ใช่คนติดตามYouTube Short นะต้อง10 ล้านคน10 ล้านครั้งอ่ะ
หืม
ดู10 ล้านครั้งพี่ทำสูงสุดได้300,000 ครั้งเอง
ก็บอกแล้วบอกให้เองไปถ่ายตรงหน้าผากะโหลกนั่นแหละ
เออ
รับรองได้เลยแหละ
นี่ไอ้ไดเก็บเห็ด
เออ
ชอบนะ
ดูความใสไอ้ไหน นี่ดูน้ำปลาด้วย ดูความใสสิ
มีปลาคอบ่
ตะคอง
มีปลาเข็งบ่
ปลาหมอป้าปลาข้อ ปลาเข็ง
มีปลาซิ่วเข่าบ่
ปลาซิวข้าวเป็นไง
บ่หู
ปลาซิวตัวเล็กปลาซิวข้าวอ่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกปลาซิวอ้าว
เอาเหรอ
อืม
อ๋อไอ้ใด
มั่วชิบหายเลยกู
ข้าวเชียว บอกไอ้ใดบอกถูกก็ไม่ใช่ใดที่บอกแบบ
เขาบอก
เออหนูนึกว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็กว้าง
เออ ปกติที่ผมก็ทำดีนะ ทำให้ดีนะแล้วก็เป็นนี้เลยนะ
ๆมันเป็นป่าอุทยานนะ เขาน่าจะทำตรงนี้เออ
ผมว่ามันปูไปไม่ได้
เนี่ยเห็นเจ้ากูไหม
ตื้น
ไม่เห็นไม่เห็น ดูสองระยะไกล
ตื้นเลยเขาเลยไม่ทำทางไป
พาชมเส้นทางธรรมชาติ
เดินเดินเดินพอเดินข้างล่างอ่ะทานมันเป็น
ทางไปสระมรกต จังหวัดกระบี่
ไอเด็กคนนั้นทำไมเด็กคนนั้นออกมาพร้อมเราเลยนะ
Ja, die heb ik. Ah, hij staat een hoogtemeter dus.
ใบลานยัง ไง
Ja, die krijgt die challenge krijg je wel, dus die stappen. Ja. Want zorgen krijgt opeens een trail.
ไหนต้นชมพู่ไหน
Ja, trappen. Ja. Precies. Motiverend hoor.
เราโดนตามที่ติดๆแล้ว
เราให้เขาไปก่อนไหม
Ja, 10.000 volgens mij.
เขาเดินไวเขาไม่ไปก่อน
Jij?
เอา
Ja, maar dat gaat door hoogteverschil ga je dus.
โอ้เขาเดินเร็วให้เขาไปก่อนไป
ให้เขาไปก่อนเลย เราหลบนะ
Ja, precies, want ik zat op 10.000, nu zit ik opeens op 9400.
เขาก็ไปถึงข้างหน้าอยู่ดี
Ja. Kosten van per man.
ดูต้นมะอันนี้ดูต้นมะพร้าว อันนี้ดิ
Nou, ik moet zeggen, op een kantoordag is het wel lastig hoor.
Ja, bij mij doet hij het soms fout. Omdat ik veel met mijn armen doe,
Ja.
rekent hij dat allemaal als stappen.
Ah ja. Ah ja. Ja.
Jawel, maar als ik
ทำไมเดินเร็วกันจังเลยว่ะ
ให้เขาเดินแซงไหมลูก
จ้ำเอาจ้ำเอาเลยขาก็ยาว
ให้เขา แซงพี่ฮอให้เขาแซงก่อนเถอะ เราเหนื่อย
Ja,
อ่ะเราให้เขาหลบก่อน
hij doet dat echt niet altijd goed. Want ik weet op mijn telefoon.
เดินเร็วชิบหาย
ขามันยาวมากกว่าลูก
ใช่ขามันยาว
จำเอาจำเอาเลยอ่ะ
เรามันไทยแท้
กูขายาวแล้วเดินไม่ทันมัน
ขาเขา ขาเราได้ครึ่งเขาอะลูก
อืม เราก้าวเขาก้าวไปก้าวหนึ่งอ่ะเราได้ก้าวครึ่งอ่ะก้าวเรา
เออเขาก้าวเดียวเราก้าวครึ่ง
เขาก้าวหนึ่งเราก้าวครึ่ง เออ
เขาก้าวหนึ่งเราครึ่งก้าว
ลูกอีกนานเลย
เออ <laughs>
เดี๋ยว
เฮ็ดเฮ็ด
ฮะ
เห็ด
อุ้ยขอโทษ
แต่ฮอนี่จะไม่ค่อยจะยอมคนหรอกนะ
เออเนี่ยไม่ยอมหรอก
โอ้ยขนาดเอ็ด
แข่งกับเขา
ก็ยังเล่าให้ฟังเอ็ดรถเจ้าของไม่แรงก็ยังไปซัดแข่งกัน
เออ
เออ
สี่สูบกับเขา
เออ
เห็นไหม
เออ
แกไม่ค่อยจะยอมคนหรอกนะ
พอเขาจะแซงปุ๊บก็แกล้งติดไฟแดง
ลงลูกค่ะพี่ช้างคือช่องอยู่กัน สู้ๆค่ะ ยาวไกล ยาวไกล ไลฟ์สดแข่งกับพี่เขา
ผมเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เบอร์อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ใบย่านาง
ไม่ได้นะ มีนั่นอย่างเงี้ยลูก ถึงแล้ว ก็อย่างเงี้ยออกแล้ว
อีก200 เมตรเมื่อกี้นี่
ไอ้ทางใจดูพี่เขาเลย ดูพี่เขา
กักไว้ด้วย
เอ๊ะ
เกินจริง
ธรรมดาที่ไหนเนี่ยเดินแบบเดินก็ด้วย
อืม
ไม่สนใจด้วย น้องแหล่สีแดง
อืม
เฮ้ยพี่พ่อตรงนี้สวย
เออจริงนะ
แต่ทางนี้มันได้เดินก่อนแล้วไงนะเมื่อกี้กับทางโน้นอะ เออตรงนี้น่าจะปล่อยให้เล่น ตรงนี้ใส่กว่าตรงนี้น่าจะปล่อยให้เล่นนะเนาะ ตรงนี้คนเยอะมาก ไม่น่าเล่น
น่าจะมีคนลงนะเห็นไหม
พี่ว่าน่าจะมีคนลง น่าจะแบบเดินเลาะๆนู่นไง
เออขากลับทำไมมันเร็ววะ ถึงนี่แล้ว ดากยิ่งน้อยเมื่อกี้แล้วก็ดากหัก อ่านว่าอะไร
บอลไม่รู้
บอลโลลี่
ประมาณ
อาจารย์